ไป ออกไปเลยนะ อย่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับที่นี่ ที่นี่มันสถานที่ส่วนบุคคลนะป้า ไม่ใช่สถานสงเคราะห์ ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็เข้าเข้าออกออกไม่ได้
เออ เดี๋ยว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 ก่อนค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็อีป้าเนี่ยสิ เป็นแค่พนักงานทำความสะอาดถนน คิดว่าที่นี่เป็นสถานสงเคราะห์หรือไง คิดอยากจะเข้ามาก็เข้ามาแบบเนี้ย
ป้าน่ะก็แค่เข้ามาขอน้ำร้อนเท่านั้น ไม่ได้คิดจะมาสร้างความวุ่นวายอะไรให้ใครที่นี่
แล้วไง
เออ ไม่เป็นไรค่ะป้า เดี๋ยวหนูเอากระบอกน้ำป้าไปเติมให้นะคะ
อย่ามาแกล้งทำเป็นคนดีต่อหน้าฉันนะ
ป้าเขาก็แค่มาขอเติมน้ำร้อนเธออย่าทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่หน่อยเลยได้ไหม
ฉันว่าเธอเองก็รู้กฎบริษัทนี้ดีนะ เป็นถึงเลขาท่านประธาน แต่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ฉันว่าเธอไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้หรอกนะ เรื่องแค่นี้ก็ทำตามกฎบริษัทไม่ได้ ฉันบอกว่าเติมไม่ได้ก็คือเติมไม่ได้ไง หรือว่าเธออยากมีปัญหากับฉัน
เนี่ย พวกเธอทะเลาะอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างบน ที่นี่มันที่ทำงานนะ ไม่ใช่ตลาดสด ที่จะมาเสียงดังแบบนี้
คือว่าท่านประธานคะ
แม่ แม่จะมาไหมไม่บอกผม ผมให้คนขับรถไปรับ
แม่เหรอคะ
นิก แม่คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าบริษัทของลูกอ่ะ จะมีพนักงานแย่ๆแบบเนี้ย แม่อุตส่าห์ให้นิกดูแลบริษัทนี้ แล้วเนี่ยเหรอ วิธีการดูแลพนักงานของลูก
จี คุณกลับไปทำงานได้แล้ว
ค่ะท่านประธาน
เธอชื่อเบลใช่ไหม นั้นตามฉันไปที่ห้อง ฉันมีเรื่องที่จะคุยกับเธอ จริงๆแล้วอะ ฉันก็ไม่ได้มีอคติอะไรกับเธอหรอกนะ แต่เธอก็อย่าลืมไปว่าที่นี่อะ มันที่ไหน บริษัทเนี้ย ฉันสร้างมากับมือ กว่าที่มันจะใหญ่โตได้ถึงขนาดนี้ แล้วฉัน ก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนอะ มาทำลายบริษัทนี้ให้มันพังไปได้หรอกนะ และอีกอย่างหนึ่งอะ ก็ไม่ใช่ใครหน้าไหน ที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันได้หรอกนะ
เอางี้ไหมครับแม่ ถ้าแม่อยู่บริษัททั้งวันแม่คงจะเบื่อแย่เลย ผมว่า ให้ผมพาแม่ไปช้อปปิ้งดีกว่าไหมครับ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ แต่นิกอะ ไม่ต้องพาแม่ไปหรอกนะ ให้เบล เป็นคนพาแม่ไปแล้วกัน
อะอะไรนะคะ งั้นก็ได้ค่ะ
ได้ ดีเลย ในเมื่อเธอเป็นแฟนลูกชายฉัน และลูกชายฉันก็ไม่มีเวลา เพราะว่าเขาต้องทำงาน ฉะนั้นเมื่อฉันต้องการช้อปปิ้ง เธอต้องมาเป็นเพื่อนฉัน
ได้ค่ะคุณป้า เออ หนูไม่คิดเลยนะคะว่าคุณป้าจะชอบเสื้อผ้าแนววัยรุ่นแบบนี้อะค่ะ
ฉันชอบอะไรอ่ะ เธอจะรู้ได้ไง เธอรู้ใจฉันขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ พอดีหนูเห็นว่าคุณป้าแวะแต่ร้านเสื้อผ้าวัยรุ่น แถมยังซื้อมาตั้งหลายตัวด้วย
อ่ะ เธอเอาตัวนี้ไปลอง
หนูเหรอคะ
ก็เธอน่ะแหละ
เอ๊ะ นี่มันยีเบลเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนี่ ฉันจำได้ว่าตอนนั้นเธอคิดจะแย่งรุ่นพี่คนเดียวของฉันไม่ใช่หรอ แล้วดูสภาพเธอตอนนี้สิ ทั้งอ้วนทั้งโทรม มาให้ฉันถ่ายรูปอัปเดตให้เพื่อนดูหน่อยสิว่าตอนนี้เธอเป็นยังไง
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายรูปคนอื่นในที่สาธารณะแบบนี้อ่ะ หัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้างสิ
โอ้โถเบล อย่าพูดอย่างนั้นสิ นี่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ปากเธอเก่งขึ้นเยอะเลยอะเนี่ย เสื้อที่เธอถืออยู่ ฉันขอไปลองนะ
ถ้าเธออยากลอง เธอก็ไปหยิบเอาเองสิ ฉันไม่ใช่พนักงานร้าน เธอมีสิทธิ์อะไรมาออกคำสั่งฉัน
ก็ฉันอยากได้เสื้อตัวนี้ไงล่ะ
เฮ้ย เธอมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้อ่ะ
ก็สิทธิ์ที่ฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของนี่ไงล่ะ
วี ไอ พี แล้วยังไง เธอคิดว่าเธอมีแค่บัตร วี ไอ พี อ่ะ จะทำอะไรในร้านนี้ก็ได้อย่างนั้นเหรอ เธอนี่ มันช่างเป็นคนไร้มารยาทจริงๆเลยนะ
นี่ป้า แล้วป้าเป็นใคร มาเสือกอะไรด้วยไม่ทราบ มันไม่ใช่เรื่องของป้าสักหน่อย ฉันจะทำอะไร ก็ไม่มีใครห้ามฉันได้หรอก
งั้น เสื้อผ้าในร้านเนี้ย ฉันจะเหมาทั้งหมดเลย เบล ป้าขอบัตรหน่อย
นี่ค่ะ
ถือว่าป้าให้เป็นของขวัญ ลูกสะใภ้ในอนาคต
เออ ลูกสะใภ้เหรอคะ หนูคิดว่าคุณป้าไม่ชอบขี้หน้าหนูซะอีก
ฉันคิดว่าฉันมองคนไม่ผิดหรอก ที่ฉันให้เธอมาช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉัน ก็เพราะว่า หนึ่ง ฉันอยากจะรู้ ว่าเธอจะมีความอดทนกับคนแก่งี่เง่า เอาแต่ใจตัวเองอย่างฉัน มากน้อยแค่ไหน สอง เนื่องในวันที่เราได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก
พนักงาน พนักงาน ไปไหนกันหมดเนี่ย ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าคุณเป็นใคร ยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่ว่าฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันก็มีสิทธิ์มากกว่าคุณอยู่แล้วค่ะ คุณป้า เสื้อตัวเนี้ยมันต้องเป็นของฉันเท่านั้น
เอ่อ ทางเราต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ เราไม่สามารถขายเสื้อตัวนี้ให้กับคุณลูกค้าได้จริงๆครับ
นี่ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของที่นี่ ทำไมถึงขายเสื้อตัวนี้ให้ฉันไม่ได้
ก็เพราะว่า เพราะผมเป็นเจ้าของร้านนี้ไงล่ะ ร้านนี้ไม่ต้อนรับลูกค้าอย่างคุณ เชิญคุณออกไปจากร้านนี้ได้แล้ว
เออ ขอเสื้อคืนด้วยนะครับ